ฟากผู้จัดเอิญนิธิก็ปลาบปลื้มกับพระเอกปอทฤษฎี กวนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหลยังไม่ทันลาจอ ก็มีละครเรื่องใหม่มาให้เล่นกันอีกแล้ว แถมยังได้ประกบคู่กับหวานใจนางเอกจ๊ะทิตาภาด้วยนะคะ ว้าว
วอร์มเสียงเอาไว้กรี๊ดนายพีสทัศน์แบบต่อเนื่องได้เลยค่ะ เมื่อผู้จัดเอิญนิธิพัฒน์จับคู่พระเอกปอทฤษฎีกับนางเอกจ๊ะจิตาภา มาประกบคู่ให้แฟนๆได้จิ้นกัน ในละครคอมเมดี้ดราม่านางสาวทองสร้อยคุณแจ๋วหมายเลขหนึ่ง กับบทคุณกลาง interior หล่ออบอุ่นรักครอบครัว ส่วนนางเอกจ๊ะจิตาภาลงทุนแปลงโฉมครั้งใหญ่ หั่นผมสั้นกุดสวมสอง character ทั้งคอลัมนิสต์วิจารณ์อาหารสุดเปรี้ยว ดีกรี food stylist จากปารีสนามปากกาว่ามาดามฟองดู และทองสร้อยสาวใช้กำมะลอ ที่มี skill แจ๋วเกินร้อย ซึ่งบทนี้ห่างไกลชีวิตจริงของสาวจ๊ะแบบสุดๆ ผู้จัดเอิญก็เลยเตรียมส่งไปติวเข้ม ทางทักษะการทำอาหารอย่างภาษาฝรั่งเศสเลยละค่ะ
character ในละคร เขาวาง look ไว้ให้แบบเป็นผู้หญิงผมสั้นต้องทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแม่ครัว
แล้วแล้วจริงๆผมสั้นแล้วก็ผมสั้นก็ได้
อืม ก็ได้
ทำอาหารเหรอครับ
ทำทำไมคะ
แต่จริงๆแล้วแต่ผมสั้นก็ดีเพราะว่าผมยาวๆเนี่ยก็ดูก็เป็นแบบว่าเป็นคุณหนูอ่อนแออ่อนแอนะฮะบอบบางแต่ดูแบบผมสั้นแล้วมันดูเออหน้าโขกสับดีอะครับผม ก็โอเคเออดูดูแบบว่าดูคล่องแคล่วดีครับผม
ดูจิกหัวได้ ก็ฝากนางสาวทองสร้อยยุคนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าพวกเรานักแสดงทุกคนทุ่มเทมาก อย่างจาก็ถือว่าเปลี่ยนลุคไปเลย
จัดเต็ม
จัดเต็มมากก็หวังว่ามันจะอยู่ในอ้อมใจของท่านผู้ชมนะคะ
ครับ โอ้โห ครับหาพวงมาลัยมาคล้อง ครับ